สวัสดีครับท่านผู้ชม อ้ายวีระคนชัยภูมิ สำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งนี้ นี่คือเชิงตะกอน เชิงตะกอนของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน สมัยก่อนนั้นเพิ่นจะเอาผู้วายชนม์ไปขึ้นเชิงตะกอน เชิงตะกอนจะเป็นไม้ เป็นขอนไม้ เอามาเรียงขึ้นเป็นชั้นๆ แล้วก็เอาไว้ถ้าเอาศพผู้วายชนม์มาจูดมาเผาที่เชิงตะกอน แต่ทุกมื้อนี้เพิ่นได้จัดทำเป็นเมรุที่จะเอามาไว้ถ้าเผาศพของผู้วายชนม์นะครับ และเพิ่นก็จะเอาถ่านนะครับ เป็นที่รองรับนี่เป็นเหล็ก เป็นเชิงตะกอนอีกอันหนึ่ง และก็จะมีถ่าน ถ่านนี่ก็จะเอาบ่หลายนะครับ บ่ได้ทำไป คือเอาไม้ ถ้าเอาไม้นี่มันสิหลาย แต่ว่าถ้าเฮาใช้ถ่านและก็ภาชนะที่เพิ่นทำนี่ ถ่านแค่กระสอบสองกระสอบนะครับ สองกระสอบปุ๋ย ก็สามารถเผาผู้ที่วายชนม์ได้แล้วนะครับ และเพิ่นก็จะเอามาขึ้นจังซี่ แล้วก็จะมีธูปมีเทียนอย่างละหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ไข่ เป็นหยังเพิ่นจั่งโยนไข่ อันนี้คือเพิ่นมีเรื่องเล่ามาแต่โบราณโบราณ มีธูปมีเทียน มีดอกไม้ และก็ไข่ ไข่นี่เอามาโยนเพื่อว่าตรงนี้คือผู้ที่วายชนม์เพิ่นจองไว้แล้ว ห้ามผู้อื่นมาเอา ลักษณะนี้เนาะครับ และก็จะมีหนาม มีหนาม หนามหยังก็ได้ ขอให้เป็นหนามนะครับ เอามาปกคลุมไว้เพื่อบ่ให้ผู้อื่น หรือว่าผู้ที่อยากได้อยากเอา ก็คือพูดง่ายๆ ว่ามีคนจองไว้แล้วเนาะครับ อันนี้ความรู้เล็กๆ น้อยๆ พอสังเขปเนาะครับ เป็นหยังจั่งเผาผู้วายชนม์ไหม้หมดเนาะครับ ก็แค่ถ่านสองกระสอบ เพราะว่าด้านในนี่จะเป็นอิฐที่เพิ่นก่อ เพิ่นก่อให้มันเป็นความร้อน อบความร้อนนะครับ อิฐที่เพิ่นก่อนี่ก็คือเป็นอิฐมอญที่กันไฟนะครับเนาะ กันไฟกันความร้อนนะครับ สำหรับอิฐพวกนี้ และก็ด้านล่างนี่ก็จะมีปล่องเพื่อให้ไฟ ให้ลมพัดขึ้นมา แล้วก็จะควันไฟก็จะอูดขึ้นตรงนั้นเนาะครับเนาะ โผล่ขึ้นตรงนั้น ควันก็จะขึ้นตรงปล่องของเมรุตรงนั้นนะครับ อันนี้คือสมัยใหม่ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำกันมา สะดวกสบาย เพราะว่าเมื่อเวลาฝนตก เฮาสิไปเฮ็ดแบบเชิงตะกอนคือเก่านั่นบ่ได้ เพราะว่ามันจะเผาบ่ได้เนาะครับเนาะ เผาผู้วายชนม์บ่ได้ จึงมีเมรุจั่งซี้ขึ้นมา ตอนนี้เมรุของหมู่บ้านผมกะชำรุดไปแล้วล่ะ บ่มีงบประมาณที่จะมาทำเนาะครับเนาะ ที่จะมาทำต่อเติม ช่างไปหาช่าง ได้ยินทางเพิ่นเว้ามาแล้วว่าพวกช่างนั่นเพิ่นสิเอา 20,000 เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย 20,000 เพิ่นสิบูรณะให้ แต่ว่าทางหมู่บ้านเพิ่นก็บ่มีจำนวนเงินที่จะมา มาบูรณะเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมีจิตใจศรัทธาจั่งใดกะอยากทำบุญทำทานกะติดต่อมาหาอ้ายวีระคนชัยภูมิกันได้นะครับ ก็นี่คือชีวิตบั้นปลายสุดท้ายของทุกๆคน ก็จะมากัน ณ ที่นี่ตรงนี้ที่เชิงตะกอน